ครับฝนตกครับหน้าฝนครับกินปลาครับมื้อนี้ได้ปลามาครับมื้อนี้ หน้าฝนครับไป กองปลาได้ปลามาครับมื้อนี้ปลานั้นครับก็ลูกครับแต่ว่า ปิ้งปลาไข่ครับนี่เห็นบ่ครับมันตะโตไข่ไข่ได้ครับมื้อนี้จะปิ้งปลาครับมื้อนี้หน้าฝนต้องกินปลาครับ มันตะโตงามๆครับบักหลายเลยครับได้ปลามาครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะปิ้งครับปิ้งกินตำ กินกับแก้วครับ แก้วมะขามครับตำแก้วมะขามกินกับปิ้งปลาครับมื้อนี้กินปิ้งปลานะครับนี่เห็นบ่ครับเนี่ย หน้าฝนครับ หน้าฝนต้องกินปลาครับหน้าฝนปลาหลายครับครับ เดี๋ยวเกลือท่าแล้วครับเหยียบเกลือแล้วครับปลาที่ที่ปิ้งนะครับ เนี่ยเหยียบเกลือลงไปแล้วครับปิ้งปลาใส่เกลือครับเนี่ย ปลาเมื่อกี้แล้วครับเนี่ยเอาเกลือท่าแล้วครับเหยียบปลาแล้วเหยียบเกลือแล้วครับ ยังไงครับเป็นจะกินบ่ครับจังน้อยเดี๋ยวมาปิ้งกันครับดังไฟอยู่ครับตอนนี้ดังไฟอยู่เดี๋ยวจะปิ้งปลาครับตอนนี้ปลาเหยียบเกลือไว้แล้วครับ ครับ ดังไฟปิ้งปลาครับตอนนี้กำลังดังไฟอยู่ครับเนี่ย ดังไฟครับใส่ถ่านครับเพื่อที่ปิ้งปลาครับ เดี๋ยวไฟโหงก่อนครับเดี๋ยวจะเอาปลาใส่เด็กปิ้งครับเอามาปิ้งครับตอนนี้ดังไฟก่อนครับให้ไฟมันติดไฟมันโหงก่อนครับ ดังไฟปิ้งปลาเด้อครับมามาปิ้งปลาครับมื้อนี้กินหน้าฝนครับต้องกินปลาครับ กินปลาครับปิ้งปลาครับมามาครับเดี๋ยวกำลังดังไฟอยู่ครับ ครับปิ้งปลาครับเอาใส่เหล็กปิ้งแล้วครับ ปิ้งปลาใส่เหล็กปิ้งตั้งใส่ถ่านแล้วครับเนี่ย นี่ครับเห็นปะครับนี่ปิ้งปลาครับปิ้งปลาเอาใส่เหล็กปิ้งมาปิ้งแล้วครับ ค่อยๆปิ้งค่อยๆปิ้งไปทีละส่วนครับให้มันสุกให้มันแหมพร้อมๆกันครับ ปิ้งปลาครับปิ้งปลาครับเอาใส่เหล็กปิ้งปิ้งใส่ถ่านแล้วตั้ง ตั้งเตาแล้วครับ นี่ครับ ปิ้งปลาครับปิ้งปลาครับมาเด้อมากินปิ้งปลาครับเดี๋ยวปิ้งก่อนครับน้องก็ปิ้งครับ ปิ้งปลาครับปิ้งปลา เห็นได้ครับปิ้งปลาครับแหมแล้วครับปิ้งปลาทาเกลือครับ แหมสีสันเป็นตะกินครับครับนี่เป็นจังไดครับนี่เห็นบ่ครับใกล้ๆครับนี่ ปิ้งปลาทาเกลือครับ แหมแล้วครับจังไดครับ กินได้ครับนี่กำลังแหมขึ้นครับปิ้งปลาทาเกลือครับปิ้งปลาที่ได้มาเมื่อกี้แล้วครับเนี่ยเนี่ยทาเกลือแล้วครับ กำลังปิ้งครับกำลังปิ้งครับปิ้งปลาทาเกลือครับใกล้สุกแล้วครับกินได้แล้วครับใกล้กินได้แล้วครับปิ้งปลาครับปิ้งปลา ปิ้งปลาเด้อครับ ปลามันครับปลามัน น้ำหยดลงใส่ถ่านถ่านกับไฟลุกขึ้นเป็นจังหวะเป็นตอนเป็นตอนเป็นช่วงครับเห็นบ่ครับ ปลามันดีครับครับนี่ ปิ้งเยอะเลยครับปิ้งใกล้สุกแล้วครับนี่หอมกลิ่นหอมดีครับครับปะเนียงครับปิ้งปลาครับ ปลามันดีตั้งหากครับเนี่ย สังเกตง่ายๆขึ้นมันปลามันหยดลงใส่ ไฟครับไฟก็ลุกขึ้นเป็นช่วงเป็นช่วงครับนี่ปลามันเลยครับนี่กำลังปิ้งอยู่ครับ ใกล้สุกแล้วครับนี่ กินกับตำแก้วมะขามครับข้าวเหนียวร้อนๆครับนี่กำลังปิ้งอยู่ครับกำลังปิ้งครับปิ้งปลาครับปิ้งปลา ครับปิ้งปลาสุกแล้วครับเห็นว่าครับนี่ หลายตัวครับ เทใส่ถาดผ้าเข่าเอาใบตองกล้วยห้องก่อนครับ ห้องแล้วก็มาเทใส่ไว้ครับนี่ครับเห็นบ่ครับ ปิ้งปลาครับปิ้งปลาสุกแล้วครับ สุกแล้วเด้อปิ้งปลาเดี๋ยวจะตำแก้วมะขามครับแก้วมะพริกดิบแก้วมะขามหน่อยครับกินกับปิ้งปลาครับนี่ปิ้งปลาสุกแล้วครับสุกแล้วเดี๋ยวจะปิ้งอีกครับ เหลืออีกอยู่ครับ นี่เหลืออีกอยู่ครับอยู่ในหม้อ กระมังเนี่ยครับนี่เหลืออีกอยู่ครับนี่เดี๋ยวจะปิ้งอีกครับมื้อนี้กินปลาครับมื้อนี้กินปลา มะขามน้อยครับกินมาจากต้นครับ มะขามน้อยกินมาจากต้นครับที่มาตำแก้วมะขามครับ แก้มแก้วมะขามกินซีนครับปิ้งปลาครับ มะขามน้อยครับมะขามน้อยครับตำแก้วมะขามครับ ตำแก้วมะขามใส่พริกดิบครับนี่พริกดิบครับ ปิดมาแล้วครับนี่ตำแก้วมะขามครับมื้อนี้กินกับปิ้งปลาครับมามาครับอย่าตำแก้วกันเลยครับแก้วมะขามครับ นี่นี่ครับกำลังตำแก้วครับ เมื่อกี้นี่ครับที่จะ ปิดออกมาจากต้นนะครับกำลังตำอยู่ครับนี่ตำแก้วมะขามน้อยกินกับปิ้งปลาครับ นี่นี่ครับนี่ครับกำลังตำอยู่เลยครับกำลังตำครับ
เอาพริกใส่ก่อน
ตำแก้วมะขามครับกำลังตำมะพริกก่อนครับเดี๋ยวจะมะขามใส่ครับ ตำแก้วมะขามมะขามใส่แล้วครับ ตำใส่กันแล้วครับ ตำแก้วยีดิบใส่มะขามน้อย กับปิ้งปลาครับกำลังตำด้วยครับนี่ตำแก้วอยู่ด้วยครับตำแก้วอยู่ นี่กำลังตำครับเห็นไหมครับตำแก้วตำพริกดิบใส่ครับ กินกับปิ้งปลาครับปิ้งปลาที่กำลังปิ้งเมื่อกี้แล้วครับที่ปิ้งไปแล้วส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งกำลังปิ้งครับ มื้อนี้กินปลาครับมื้อนี้กินปลาครับมามามาครับตำแก้วก่อนครับ คุยกินครับ ปิ้งปลาครับ ตำแจ่วมะขามน้อยพริกดิบครับเนี่ย กินกับปิ้งปลาครับนี่แจ่วมะขามนะครับ นี่ กินกับปิ้งปลาครับปิ้งปลาก็ในถาดว่าเขาเนี่ยครับเนียนบอกครับ เอาใบตองกล้วยห้องครับปิ้งปลาครับมามามาแล้วแล้วครับมากินปิ้งปลากันครับ ปิ้งปลากับแจ่วมะขามน้อยครับมาครับมาเด้อมามาครับ มาเด้อครับกินข้าวครับ ปิ้งปลา ข้าวเหนียวครับแจ่วมะขามครับนี่กำลังกินอยู่ครับนี่มามาครับมา มาเด้อกินแซ่บค่ะครับ มามากินข้าวน้ำกันครับกินข้าวครับ ปิ้งปลา ตำแจ่วพริกดิบใส่มะขามน้อยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนตื่นกันปัญญังครับ มามามาคำขอมาคำจำแก้วลงครับ
กินไข่ปลา
ปิ้งปลาครับปลาไข่น้ำเด้อครับนี่ปลาไข่น้ำครับ
พี่ดิมกินไข่หมดแล้วใช่ไหม
ปลาไข่น้ำเด้อครับมามาครับมา
อืม
นี่นี่ไข่ปลาครับนี่เห็นบ่ครับนี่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 ไข่ปลาจังนั้นเบิ่งเด้อครับนี่ นี่ปลาไข่ครับปลาไข่ครับ มามากินข้าวน้ำกันครับกินข้าวน้ำกันมาครับ ปิ้งปลาตำแจ่วข้าวเหนียวถือกันปัญญังครับนะครับมาเด้อมามามากินข้าวครับ แซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บมื้อนี้ครับแซ่บมากครับมาครับ